เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวแบบธรรมชาติบ้างนะครับ อันนี้คือสถานที่ที่ผมจะไปนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ดูใกล้ๆนะฮะ ท่าปอมคลองสองน้ำนะครับ จะเป็น เป็นคลองอยู่ในป่า เป็นคลอง มีสองน้ำมีทั้งน้ำจืดน้ำเค็ม อันนี้บรรยากาศรอบข้างนะ ทางเข้าอยู่ตรงนู้น จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวโปรดติดตามนะครับ อันดับแรกก็จอดรถแล้วเราก็ ลงมา กินข้าวก่อนแล้วกันนะ เติมพลัง ก่อน จะไปชมนะครับ อันนี้ร้านอาหารที่เรามากินกันนะ บรรยากาศ เงียบสงบ อ่ะ นี่นะครับโคกหกสลึง อันนี้คนสาธิตการกินนะครับ <laughs> ผมก็กินกาแฟเหมือนเดิมนะกินข้าวมาแล้ว อ่ะอิ่มเรียบร้อยเดี๋ยวเรา ต่อไปก็เป็นการ เข้าไปชมนะครับว่า จะสวยงามคุ้มค่าไหมอ๋อลืมบอก ที่นี่อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับนั่งรถออกมาจากตัวเมืองก็ประมาณ สามสิบกว่ากิโลนะฮะจะจากบ้านผมก็สามสิบโลพอดี นี่ทางเข้า ลงเนินไปนะ ตรงนี้มีร้านขายของ นี่แหละครับ อาหาร ส่วนใหญ่จะเป็นหอยของกิน มีลาบส้มตำด้วย เสียค่าเข้านะคนละ แพงมากครับคนละสิบบาทนะครับ เดี๋ยวตรงไหนก็ไม่รู้ เดินไปดูอ่ะเรียบร้อยตรงนี้เป็นที่เสียเงินนะครับคนละยี่สิบบาทนะ แล้วก็เข้าไปดูกันนะครับ เห็นสีน้ำหรือเปล่า สีสวยเลย มันจะเป็นทางเดิน เลาะ ป่านี้ไป อันนี้เที่ยวแบบชิวๆ อ่ะเลยอีกแล้ว <laughs> อัดวิดีโอด้วยนะ ชมนะครับข้างทาง บรรยากาศดีนะร่มรื่นตอนนี้ตอนเที่ยงนะยังไม่ร้อนเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะไปเที่ยวหาดต่อ นี่นะครับ ไม่มีคนด้วยครับตอนนี้
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายให้ชมเป็นระยะอ้าว ก็มาเดินเล่น
เดินไปไหนเนี่ย
ชมบรรยากาศ <laughs> เดินไปเถอะเดี๋ยวก็มีให้ดูเอง อ่ะอันนี้ทะลุมาอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศที่เราเดินชมป่ากันนะ ชมป่าแบบคนเมืองนะครับมีทางเดินอย่างดี ไม่ต้องกลัวว่าจะมี แมลงมีตัวอะไรมา กล้ำกลายไม่มีงูนะ เจอน้ำอีกแล้วน้ำสวยมากสีโคตรสวย นะเดี๋ยวจ่อให้ดูใกล้ๆนี่ ใสแจ๋ว เออสวยจริง นี่มีปลาด้วยข้างใน เห็นไหม สวยงามไหม นี่ แรมครับแรม เหมือนในที่ดูใน YouTube เลย เพราะว่าผมดู YouTube ไปแหละผมก็เลยมาเที่ยวดู เดี๋ยวดูกันหลายๆมุมนะแพนให้ดู น้ำสวยไหม สุดๆ เบื่อจากทะเลแล้วก็มาเที่ยวแบบนี้ได้อารมณ์อีกแบบไม่มีคนดีด้วย เงียบมาก ตกลงค่าเข้ายี่สิบนะ ดูในเน็ตเขียนว่าสิบบาท มาจริงยี่สิบ แต่ว่าผมเข้าฟรีนะ มีคนจ่ายเนี่ย <laughs> แล้ว ตั้งยี่สิบเลย ไม่ผิดหวัง เหมือนที่ดูเลย สวยเหมือนที่ดู ตอนเช้าเลย ไทยหินกันเนี่ย ชมกันต่อเลยครับ เห็นไกลๆนั่นไหม ซูมให้ดูนะ มีปลาเล่นเลยนะครับ น้ำใสมาก นี่ฮะบรรยากาศ อ่ะเดิน วันนี้เราเที่ยวแบบ ชิลๆสบายๆนะ ข้างข้างๆก็เป็นภูเขา อากาศไม่ร้อนเลยนะครับเย็น บรรยากาศดีมากเลย
ซื้อต้นไม้กลับบ้าน
หืมถ้าไม่ขาย
ซื้อต้นไม้กลับบ้าน ว้ายงู
ดูดิครับ ไหน <laughs> ไหนงู ไหนงู
นั่นไง น่า
งูอะไร เออมันอยู่ในน้ำมันกลัวทำไม อ่ะไปดูงูกัน
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายงูให้ดู หนีไปแล้วนั่น เห็นไหมกลัวอะไรมัน มันตกใจแกดิ ดูวิวต่อ เขาสวยงาม เดินมาเถอะนะ มันไม่กัดหรอก
ไม่เอาอ่ะ
มันอยู่ในน้ำนู่น เร็ว อ่ะอ่ะไม่เดินมาก็อยู่ตรงนั้น มามามา โอ้สวยจริงๆฮะ ไม่ผิดหวังเลย น้ำก็สวย ดูใสขนาดไหน เนี่ย
งูตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ชัดแจ๋ว เออ งูกินปลา ไม่ต้องกลัวหรอก
มันมีลายด้วยนะ
เออ ช่างมันเถอะ อันนี้ป้ายนะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้ ขี้เกียจอ่าน ขี้เกียจเขย่ง เกิดมาเตี้ย สวยป่ะ ขอถ่ายรูปดีกว่า นะอีกมุมหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวจะพาชม ให้ทั่วๆ เพราะวันนี้ วันนี้ไม่ได้ไปไหนมาก เพื่อนๆเขาไปเที่ยวกันก็เลย ออกมาเที่ยวเขามั่งฮะ แต่เขาไปพีพี เราไปมาแล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนแนวมาเที่ยวแบบนี้ เดินดูอะไรที่มัน สบายตา ที่สำคัญก็คือมันไม่ไกลนะ ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเดิน ชมให้ทั่วเลย เดินดูต่อนะฮะ ไม่รู้มันจะไปถึงไหน ก็ใหญ่พอสมควรนะเนี่ย ตรงนี้น้ำจะขุ่นหน่อย เพราะน้ำมันไม่ไหลนะตรงนี้ แต่วิวก็ยังสวย ตอนนี้เที่ยงวันนะครับ บอกอีกที อากาศดีมากไม่ร้อนเลยนะ นี่นะครับ มีต้นไม้ ก็ ร่มรื่นนะฮะ อย่าทำลายต้นไม้ อย่าตัดต้นไม้กันนะครับ เดินมาสิ อยู่คนเดียวเดี๋ยวงูมาแล้วเอา ค่าเข้ายี่สิบบาทนะครับ ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวนะ สร้างความเพลิดเพลินได้เป็นอย่างดีนะ อย่างน้อยก็ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย หยุด ถ่ายรูปเดินต่อ ถ่ายรูปเสร็จก็เดินต่อ
หนูกลัวไปเถอะ
ไปไหนล่ะ ไปดิไปก็เดินมาสิ เดี๋ยวจบจากนี่ผมจะไปแวะทางผ่าน เห็นมีอ่าวอะไรอยู่อ่าวหนึ่งเป็นทางกลับบ้านพอดี เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกหนึ่งอัน ตอนนี้ดูนี่ไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นที่ สงบสงบอากาศดีๆ สวยๆ เดินไปได้เรื่อยๆไกลเหมือนกันนะเนี่ย เห็นว่าร่วมประมาณกิโลนึงได้ จ๊ะเอ๋ <laughs> เป็นไร
กลัวงู
ก็งูฮะ <laughs> หันไม่ได้
แมว
เบื่อหรือยังอ่ะ ปิดก่อน เดี๋ยวเจอตรงไหน เท่ๆก็ค่อยถ่ายต่อ เดินมาเรื่อยๆก็ รู้สึกว่านี่จะเจอทางออกแล้ว นี่นะ น่าจะเป็นทางออกข้างหน้านู้นนะ ก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นการทัวร์นะครับ ยังไม่อยากไปเลยอากาศดี
แต่หนูอยากกลับ
กลัวอะไรแค่งูเอง
ตัวมันใหญ่
นี่นะครับ
อยากได้
จบแค่นี้นะครับ คลองสองน้ำนะฮะ ข้างหน้านั้นเป็นทาง ทางออกแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ อ่าวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อน